เพสซี่อยู่ที่อยุธยา อยู่ที่ตลาดหน้าวังนะคะ บรรยากาศเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม ก็บรรยากาศเป็นริมน้ำเลย ฝั่งตรงกันข้ามก็เป็นวัด แล้วก็ ข้างหลังก็จะเป็น ของกินทั้งนั้นเลย และเดี๋ยวจะไปดูว่าเขาขายอะไรบ้างนะคะ มาอยุธยาเนี่ยเราก็อยากดูวิถีชีวิตว่าที่นี่เขา มีของกินอะไรน่าสนใจ ก็เดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะ นี่ ดูบรรยากาศก่อน โอเค ก็มีหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวจะเริ่มจากซอยด้านนี้ก่อนละกัน นี่ แต่คือระหว่างเดินนะคะ ก็คงจะต้องใส่แมสนะ เพราะยังอยู่ในช่วงของ เขา ก็มีการ มาตรการให้ใส่แมสอยู่นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวจะใส่แมสให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยไปเดินกันต่อ นี่ก็จะมีไอติมด้วย ขอจัดก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไอติมไปเดินดูกันเลย ร้านแรกก็จะเป็นร้านน้ำปั่นนะ ไปดูกันดีกว่าเขาขายอะไรกัน โอ้ มีหลายราคาบ้างเลยนะคะ เป็นร้านน้ำปั่นนั่นเอง เรามากินอาหารแต่ว่าร้านนี้เขาเป็นอิสลามนะ ก็เดี๋ยวจะไปแก้เมนูก่อน พี่จ๋า เปลี่ยนหมูเป็นไก่กับปลาหมึกให้หน่อยจ้ะขอบคุณนะคะ ร้านที่สองก็จะเป็นร้านยำ โอ้โห น่าจะเป็นแนวแบบ ฮาลาลนะคะ ก็หลายอย่างนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำปั่นอีกเหมือนกัน เป็นผัดไทยก็มีนะ ด้านนู้น แล้วก็ แนวแบบขนมจีนก็มีเหมือนกัน ใช่ ก็จะ นั่งกินกันแบบสบายๆ โอ้โห จ้ะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกซอยหนึ่งนะคะ อีกซอยหนึ่งมีอะไรขาย แน่นอนเนาะ ร้านนี้นะคะ
ปีกไก่ทอดเท่าไหร่อะ เอาเป็นน่องดีกว่า น่องเอาสองชุด จ้ะแล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อ
โอ้ หันมาก็จะเป็นผลไม้นะคะ น่ากินมากเลย 20 บาท แล้วก็เป็นขนมบ้าบินนะคะ โอ้ ส่วนอันนี้จะเป็นแนวแบบ
จ้า ก่อนได้ค่ะ
เป็นขนม เขาเรียกขนมอะไรนะคะ
เนยกรอบจ้า
เนยกรอบ บรรยากาศเนี่ยก็เริ่มพระอาทิตย์ตกดินละ นี่จะเป็นขนมถ้วยแบบน่ารักน่ารักมากเลยนะคะ เป็นแบบ local เลย โอเค เดี๋ยวจะไปเดินกันต่อนะ ค่ะ โรตี นี่คือโรตี อ๋อ
ได้หั่นไอ้นี่ก่อน
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น แนวแบบปิ้งย่าง โอ้โห น่ากินจัง ค่ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปนั่งกินแล้วนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็มานั่งกินไอติมกัน โอ้
ได้ครับ2 แต้มเท่ากับ1 บาทครับผม
จ้ะ
แต่สองเครื่อง เราไม่รวมเนาะ
น่ากินจังเลยอ่ะ
โยเกิร์ตเหรอฮะ
โอ้
เอากล้วยหอมโอเคลังกับกล้วยหอมนะครับผม
โห น่ากินมาก อือหือ ใจละลาย มืดแล้วอ่ะ มืดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปนั่งกินต่อละ โอเค
บัวลอยจ้า
อันนี้ขายมานานหรือยังคะพี่
10 กว่าปีแล้วเนาะ
10 กว่าปีแล้ว
54อะค่ะ
โอ้ นานมากเลย ตอนนี้เพสซี่ก็อยู่ที่อยุธยานะคะ ก็จะบอกว่าอันนี้เป็น คืนที่ หนึ่งที่อยู่ที่อยุธยา จริงๆก็อยู่แค่คืนเดียว ตอนนี้มันเช้าแล้วนะ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศในห้องพักที่เพสซี่พักอยู่นะคะ เมื่อคืนก็มาถึงแบบประมาณว่าดึกมากเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูนะว่า ห้องพัก ก็หลับสบายดีค่ะ เดี๋ยวไปดูวิวด้วยกัน ถ้า เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นอย่างงู้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีระเบียงด้วย ก็เดี๋ยวเปิดระเบียงออกไปดูกัน เมื่อคืนมีฝนตกอ่ะ ก็เลยไม่ได้ไปดู นะคะ ออกไปข้างนอกเห็นไหม ก็จะมีวิวน้ำนะคะ มีแม่น้ำเนี่ยเห็นไกลๆ ก็ไม่ไกลหรอก เพราะว่าจริงๆมันก็คือ วิวแม่น้ำนั่นเองนะคะ ดู ห้องที่พักอยู่นะคะ ก็จะ เห็นแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ แล้วก็ อีก ด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น เห็นวิว วัดเห็นไหมคะ นี่ไกลๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่า ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็คือมองออกจากหน้ากระจกห้องนี้แหละ ก็จะเจอ วิววัดนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว เพื่อที่กลับกล้องให้ดูนะคะ ตึง แล้วตรงนี้ก็จะนั่งกินข้าว กินอะไรได้นั่งทำงานได้มีเก้าอี้ให้นะ นี่ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราออกไปจากระเบียงนะตรงนี้เลย นี่ ห้องน้ำในห้องก็ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จะมองเห็นวัดเลยจากในห้องตรงตำแหน่งที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ นะนี่ อันนี้แหละ ตื่นเช้ามา เขาก็จะไปกินแบบพวก breakfast กัน ที่นี่ breakfast ตอนเช้าก็จะเป็นข้าวต้ม นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวแพทซี่จะไปกิน ข้าวต้มตอนเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยว ไปเจอกันข้างล่าง <laughs> ที่ร้านข้าวต้ม ที่เบรคฟาสต์ตอนเช้านะคะ เดี๋ยวขอเก็บมุมจากในห้องพักก่อน ตอนเช้า เดินไปด้านในค่ะ ตรงนี้ก็แบบเป็นถังน้ำแข็งนะ สามารถเอาแบบซื้อเครื่องดื่มแล้วก็เติมน้ำแข็งได้ นี่ เป็นอุปกรณ์ สำหรับการกิน อันนี้ก็จะเป็น โอ้ข้าวต้มน่ากิน
ข้าวต้มหมู
โอ้กาแฟ
ร้อนด้วย
เดิน จัดใส่ไส้ด้วย
เอาพลาสติกดีกว่าจะได้ ไม่เสีย
ไมโครเวฟ
เอาไหม
ค่ะ อันนี้ ก็ มื้อเช้า มีขนมปังข้าวต้มมัดแล้วก็ขนมใส่ไส้นะคะ นี่ วิวตอนเช้า เมื่อคืนฝนตกก็ตรงเนี้ยที่เป็นปูนก็อาจจะนั่งได้ยากนิดนึง เดี๋ยวจะเปลี่ยนไป นั่งเก้าอี้ไม้กันดีกว่า ตรงนี้ เทควิวแบบไกลๆเลย
ได้เลยเอาไปเลยกูแต่มันแฉะแปะมากเลยนะ ไม่มีแดดเนี่ยตรงนี้แดดจะอยู่ตรงนี้เนี่ยแดดมันจะมาตรงนี้ แต่ตรงโน้นจะไม่มีเลย แป๊บหนึ่ง ถ้าแดดออกออกทางนี้ นี่ถ้าออกมันจะออกทางนี้ก่อนแดดอะตรงนู้นจะประมาณบ่ายโมงเพราะฟัง อันนี้ไม่ใช่เช้า เช้าจะมาทางนี้เดี๋ยวตรงนี้จะแดดเปรี้ยงเลย เนี่ยตรงเนี้ยได้
เดินต่อมาอีกนะคะ จะเป็นด้านหน้าเลย นี้เขาจอดรถกันนะ ตรงแถวๆนี้ เดี๋ยว ตอนเช้าก็เดินเล่นกันดีกว่า โอ้ บ้านทรงไทยอยู่ข้างหลังเลยนะคะ ตรงนี้ ถ้ามองจาก ก็จะต้องเดินเข้ามาหน่อยนะคะ เดินเข้ามาหน่อย ช่วงเช้านี้ยังไม่มีแดด เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ถ้ามีแดดมาด้วยมันก็จะมีแสงที่แบบสวย เพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบ อีกอันหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ดูว่าไกลๆเลยนะ เนี่ยฝั่งตรงกันข้ามทุกคน จะมีเจดีย์ด้วยนะคะ อยากจะสอดกล้องให้ดู นี่คือ ฝั่งตรงข้าม ฝั่ง ตรงข้ามของที่พักอ่ะ พอเราเดินออกมาก็จะเป็น สวนน่ะ คือสามารถที่จะไปเดินได้เนาะ แล้วก็มีเจดีย์ ข้างหน้านี้ก็คือจะเป็นถนนเลย นะคะ รถก็จะวิ่งผ่านไปผ่านมา มีรถออกมาด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไป เพื่อที่จะไปกินอาหารเช้าก็จะเป็น ข้าวต้ม เมื่อคืนเพชรซี่ก็นอนหลับสบายอยู่นะคะ ก็ โอเคแหละ ตื่นมาช่วง6 โมงเช้าก็สดใสดีค่ะ ถือว่าเราไม่ค่อยเห็นวิวบ้านทรงไทยแบบนี้เท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยเห็นบ้านทรงไทยแบบนี้เท่าไหร่เลย เดินเข้าไปข้างในกันต่อ ไปแล้ว อร่อย ใส่ไส้เนี่ย